สวัสดีครับก็อยู่กับกิเลนนะครับผู้ชมนาคายคุณเบ็ด711นะครับผู้ชม ลุยครับ 1.5K ไม้แรก จัดไปเลยนะครับท่านผู้ชมจัดไปเลยนะ 7เริ่มต้นด้วยคูณ3ครับ ลุย คิวสวย เริ่มต้นด้วยคูณ3ด้วย <laughs> กลัวไม่ไหลจัดท่านผู้ชม สวย เจแถว2มา ต้องเข้าแล้วล่ะ คิวสวยครับ ไหลไปอีก ไม้แรกก็ยังไม่มานะครับท่านผู้ชม ไม้2ไปอีกที10เริ่มต้นที่คูณ3ครับท่านผู้ชม รอดเปล่าเนี่ย ยาวๆยาวๆป่ะ สวย13ครับเหรียญห้อยแถว2มา3เปอร์สุดท้ายท่านผู้ชม <laughs> เอาเรื่องจัดเลยอะแบบนี้ ไปครับ A กับ K สวย รอดว่าเหรียญห้อยแถวหนึ่งอะ ไม่มาว่ะเหรียญห้อยแถวหนึ่งเสียดายจริงอะ แล้วก็ท้ายที่สุดครับ แยกย้ายไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชม สวัสดีครับ